เอาเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกสคริปต์เช่นเคยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกเป็นหน้าสร้างตัวละครนะครับ เป็น ยู ไอ แบบ ก็สวยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลงสคริปต์กัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Download ไว้ด้านนี้ด้านล่าง description นะครับ อย่าลืมอ่าสามารถเข้าไปโหลดได้กันได้เลยในดิสใน Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะทิ้งไฟล์ไว้หนึ่งไฟล์นะครับ เป็น ex identity นะครับ ให้ทุกคนลากเข้ามาใส่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เป็นภาพเลยแล้วกัน ลากเข้ามาใส่เลยนะครับ โอเค พอหลังจากนั้นนะครับก๊อปชื่อครับผม แล้วก็ไปรันใน server dot cfg นะครับ อันนี้จะเป็น server test ของผมนะครับ โอเคนี่ครับ รันแบบ ensure แล้วก็ตามด้วยชื่อสคริปต์นะครับผม วิธีการรันสคริปต์ที่ถูกต้องนะครับ หรือไม่ก็เป็นอ่า start ก็ได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ resource skin identity ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็ไปรัน เอส คิว แอล นะครับผม โอเค อ่า ให้ทุกคนวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางไปเสร็จ เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ตรงชื่ออ่า เอส คิว แอล ของเรานะครับ เอส คิว แอล Serve นะครับ แล้วกดรันไปนะครับ อ่า พอรันเสร็จแล้วนะครับ มาที่ ยู ไอ เอ่อ user นะครับ อ่า อันนี้ผมไปลอง test มาแล้วนะครับ อ่า สคริปต์ที่ผมจะลงใน Discord ก็จะเป็นสคริปต์ที่ผม test มาแล้วนะครับ ถึงจะเอาลงนะครับ อันไหนที่มันบั๊กหรือว่าอะไรก็สามารถทักมาบอกได้นะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่บั๊กผมก็จะลงให้ตามปกตินะครับ ผมจะ test ทุกสคริปต์นะครับ แล้วผมก็จะมีคลิปว่า อ่า สคริปต์นี้คือสคริปต์อะไรนะครับ อ่า ทุกคนก็เข้ามา run เอส คิว แอล เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปรันเซิร์ฟกันเลยนะครับ โอเค แต่หลังจากนั้นเราไปรอเข้า FiveM มันก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ไหนอ่ะ โอเค ไป เราจะพาเข้าไปดูในเซิร์ฟนะครับว่าหน้าสมัครตัวละครจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะกลับมาทำสคริปต์เอ้ยเพิ่งจะกลับมาทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยพอดีหายไปหลายวันนิดนึงนะครับ หลายเดือน <laughs> โอเค อ่า หน้าตัวละครอ่า หน้า หน้าสมัครก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่าลืมไปเปลี่ยนรูปภาพกันด้วยนะครับ โอเค ชื่อ ตัวแรกต้องเป็นพิมพ์ใหญ่เสมอนะครับแต่ผมจะพิมพ์เป็นตัวพิมพ์เล็กให้ดูนะครับ โอเค โอเคนะครับ พอเรากดยืนยันปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะขึ้นว่า ต้องเริ่มต้นด้วยพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ อ่ะ ลองดูนามสกุลนะครับ อ่า มันก็ต้อง มันจะขึ้นเตือนเหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็คลิกชายหญิงมีชายหญิงไหมนะกดยืนยันนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะเข้าไปทางการสร้างตัวละครนะครับ โอเค กด confirm เรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมีแจกเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ ให้ด้วยนะครับผม รอติดตามได้เลยนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นสคริปต์อะไรนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ